หรือยังอะไรนะ
สวัสดีครับเอาเลย
อ่ะโอเคครับแม่ได้ลูกสาวคนใหม่แล้วเป็นยังไงบ้างน้องทีม
ก็ ดีใจค่ะจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในใจมาตั้งแต่วันเข้ากองอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็รอดูน้องในทุกๆวันว่าเข้ากองมาแล้วน้องจะเป็นยังไง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเราต้องทำกิจกรรมโหดๆหลายๆอย่าง แล้วก็หลายๆวันเนี้ยดูว่าน้องอดทนได้ไหมก็สรุปก็คือผ่านมาได้ค่ะ
แต่ก็หนักหน่วงเหมือนกัน
แม่มองเห็นอะไรในตัวน้องคะ
ถ้าจะให้พูดตรงๆเลยเนาะอย่าหาว่าเราแบบว่าอวดลูกสาวคนใหม่เลยนะ เรามองว่านางมีความจักรวาลอยู่ในตัวของนาง
อ๋อ
อ่ะแล้วแบบเนี้ยครับ เรื่องการ grooming น้องการแบบการที่จะส่งต่อไปกองแม่อะครับ มันจะต้องแบบปรับปรุงอะไรเพราะว่าในเรื่องของตอบคำถามน้องน้องก็ยังบอกว่าเออยังทำได้ไม่ดีอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ จริงๆ คิดว่าน้องน่าจะตื่นเต้น เพราะจริงๆอ่ะตอนที่เราเข้าห้องดำสัมภาษณ์อะค่ะ น้องมีโครงการที่ชัดเจนมาก ตอบได้ดีมากด้วย แล้วก็สามารถ speech ได้ดีค่ะ อย่างเมื่อกี้เราก็มองว่าจริงๆ แล้วน้องก็อาจจะตื่นเต้นนิดนึง แล้วเราก็คิดว่าน้องต่อยอดได้ด้วยน้องเรียนอินเตอร์ด้วยนะคะ โดยตัวของน้องเอง ใช่ค่ะ เราก็ไอ้ตรงเนี้ยเรามั่นใจว่าเรายังมีเวลาที่จะพัฒนาได้ เพราะว่าน้องเป็นคนที่ทัศนคติและ mindset ดียังไงต่อยอดได้แน่นอน ส่วนเรื่องของบุคลิกภาพก็มองว่า performance น้องดูดีอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ตะกี้ก็มีการคุยกับครูปรับบุคลิกภาพหลายคนแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวของแม่เก๋เอง แล้วก็น้องๆในทีมพี่ๆในทีมรวมถึงคุณครูไดก็เป็นครูผู้สอน MU มาหลายๆคนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ทีมเราจะแข็งแกร่งแน่นอน
ค่ะ
อ่าฮะแล้ววันนี้ในช่วงเวลา1 เดือนนะครับ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือว่าแบบเห็นอะไรที่มันแบบโอ้ของแบบน้องทีมที่จะ
จริง
ให้แฟนๆบ้างไหม
จริงๆอะค่ะถ้าถามสำหรับตัวเก๋เองนะ เก๋ว่าเก๋ชอบเขาในความที่เขาเป็นเขาในลุคของเขาที่เป็นแบบนี้ อันนี้ในมุมมองความรู้สึกเรานะคะ
แสดงว่าแม่มีแผนเริ่มวางให้น้องแล้ว
แน่นอนค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปเหมือนทีมอื่นก็ได้ใช่ไหมล่ะ เราต้องสร้างความแตกต่างเนาะ
แบบนี้คาดหวังน้องไว้ยังไงบ้างครับแม่
พอมงปุ๊บอะก็ต้องคาดหวังแล้วแหละ ใช่ไหมคาดหวังไหมล่ะ
คาดหวังค่ะ
น้องพีมอยากจะบอกอะไรแม่เก๋
ก็หนูจะทำให้เต็มที่ในกองใหญ่ มาก ๆ เลย เพราะว่า ก็ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ในเมื่อแม่มอบให้หนูแล้ว หนูจะทำมันให้แบบที่สุดไปให้ไกลได้ที่สุดค่ะ
จำคำพูดวันนี้ไว้ด้วยนะคะมีหลักฐานนะพี่ๆสื่อบันทึกไว้แล้ว
จำไว้เลย อัดไว้เลย
อยากให้แม่เก๋ฝาก MUT นนทบุรี
ค่ะ ก็จะบอกว่า MUT นนทบุรีเป็นสิ่งที่เก๋ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ แล้วก็ มันเป็นบ้านของเราด้วยนะจังหวัดนนทบุรีเนาะเราก็อยากทำมันออกมาให้ดีที่สุด บางครั้งเราทำลงไปเนี่ยแน่นอนมันมีทั้งกระแสแบบว่าตอบรับที่ดีชื่นชม แล้วก็มีกระแสคอมเมนต์ที่ติกันเข้ามาแต่เราก็จะถือว่าเราจะเก็บตรงเนี้ยไปพัฒนาค่ะ แต่อยากบอกอย่างหนึ่งนะว่าสิ่งที่เราทำเราตั้งใจทำมันจริง ๆ ค่ะ พยายามทำอย่างเต็มที่ยังไงก็ใครมีอะไรอยากติชมก็ทักมาหลังบ้านได้เหมือนกันนะจะหน้าบ้านจะหลังบ้านทักมาเลยค่ะ
น้องพิมฝากอีกรอบหนึ่ง
ค่ะก็ ฝากติดตามภีมใน Instagram LPEXM กับ TikTok ด้วยนะคะ ถ้าอยากคอมเมนต์อะไรภีมอยาก ให้คำแนะนำอะไรภีมก็สามารถทำมาได้เลยค่ะ ภีมเปิดรับคำแนะนำจากพี่ๆแฟนนางงามทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณทั้งสองคนเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็น